1, 2, 3, come on!
สวัสดีครับนี่พาติวโจทย์คณิตศาสตร์ONET ม.3 กันนะครับ เรื่องจำนวนจริงนะครับ พอมาแล้วโปรดเอกสารหน้าที่ 6 นะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 3 นะครับ โจทย์บอกว่ารากที่ 3 ของจำนวนในข้อใดเป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็มาเริ่มทำเลยนะครับ พอไล่จากข้อที่ 1 ไปก่อนแล้วกันนะครับข้อที่ 1 2.7คูณ10ยกกำลัง17 นะครับ เพื่อง่ายๆก็จะเปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มนะครับ ก็จะเป็น 27 นะครับส่วนด้วย 10 นะครับ ทศนิยม1ตำแหน่งคูณด้วย 10 ยกกำลัง 17 นะครับ27 ส่วน 10 ก็จะเป็น 27 นะครับคูณด้วย 10 ยกกำลัง 17 หารด้วย 10 นะครับ ก็ เลขฐานเหมือนกันแล้วนะครับ ก็เลขชี้กำลังไปลบกันนะครับ นั่นคือ 17 นะครับ ลบด้วยข้างล่างถ้าไม่เขียนคือเลข 1 นะครับ ก็จะเป็นลบ 1 ดังนั้นก็จะเป็น 27 นะครับ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 16ซึ่ง 27 เราก็จะเปลี่ยนเป็น 3 ยกกำลัง 3 นะครับคูณด้วย 10 ยกกำลัง 16 ดังนั้นโจทย์ต้องการหารากที่ 3 นะครับราก ที่ 3 นะครับ ก็จะ ใช้ยกกำลัง1ส่วน3ไปเลยนะครับ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 16 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน3ไปเลยนะครับ จากนั้นนะครับเลขยกกำลังซ้อนกันก็เลขชี้กำลังไปคูณกันได้นะครับ แต่ต้องกระจายเข้าไปที่ทุกตัวนะครับ ที่ตรงนี้ 1 แล้วก็อีกตัวนี้ 1 ก็จะกลายเป็น 3 ยกกำลัง 3 คูณด้วย1ส่วน3จากนั้นคูณด้วย 10 ยกกำลัง 16 แล้วก็คูณด้วย1ส่วน3นะครับ ตัวที่ 1 นะครับ ก็ 3 ยกกำลัง 3 คูณกันนะครับ คูณกับ1ส่วน3ก็จะตัดทอนกันได้นะครับนี้ได้ 1 นี้ได้ 1 ครับ ก็จะเหลือ 3 นะครับคูณด้วย 10 ยกกำลัง 16 คูณ1ส่วน3นะครับ ไม่ลงตัวนะครับ ก็จะติด เป็นเศษส่วนไว้นะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับ โจทย์ถามว่ารากที่ 3 ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับ 3 เป็นจำนวนเต็มแล้ว แต่ตัวข้างหลังมันยังไม่เป็นจำนวนเต็มนะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็จะไม่ถูกนะครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ก็ หลักการเดียวกันนะครับ ก็ขออนุญาต ข้ามมาที่บรรทัดนี้เลยนะครับ ก็จะกลายเป็น 27 นะครับ คูณด้วย 10 ยกกำลัง 16 ก็จะลดลงไป 1 ครับ ก็เหลือ 10 ยกกำลัง 15 นะครับจากนั้นก็จะเป็น 27 27 ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น 3 ยกกำลัง 3 แล้วก็คูณ 10 ยกกำลัง 15 นะครับ ถ้าเป็นรากที่ 3 นะครับเอารากที่ 3 นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ ใช้ยกกำลัง เศษ1 3ไปเลยนะครับ เอา 3 ยกกำลัง 3 คูณด้วย 10 ยกกำลัง 15 แล้วก็ทั้งหมดยกกำลังเศษ1ส่วน3นะครับก็จะเป็น 3 ยกกำลัง 3 คูณ1ส่วน3คูณด้วย 10 ยกกำลัง 15 คูณด้วย1ส่วน3นะครับก็จะเป็น ตัดทอนกันได้นะครับเหลือ1นะครับ ก็จะเป็น3นะครับ ตัวข้างหลังนะครับคูณด้วย10ฐานไปรอเลยก็ได้ อันนี้ตัดทอนกันได้นะครับ15หาร3ก็เอา3ไปตัดเลยนะครับ ก็เป็น3 1เป็น3 3 5 15นะครับ ก็ได้เป็น10ยกกำลัง5เห็นว่า3ก็เป็นจำนวนเต็มแล้วก็10ยกกำลัง5ก็เป็นจำนวนเต็ม ดังนั้นคำตอบที่ถูกก็จะเป็นข้อนี้นะครับ เป็นข้อที่ 2 นี้นะครับ ในส่วนข้ออื่นนะครับ ถ้ามีเวลาก็ลองตรวจสอบคำตอบดูได้นะครับ มันก็จะคล้ายข้อ1นะครับ ซึ่งก็จะมีตัวข้างหน้าที่ลงตัวแล้วนะครับแต่ตัวข้างหลังก็จะไม่ลงตัวเหมือนกับข้อที่1นะครับ สำหรับข้อ 3 และข้อ 4 นะครับ ถ้ามีเวลาก็ลองทำดูเพิ่มเติมได้นะครับ ก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถจะแอดไลน์ Open Chat เรียนหมูหมูมาคุยกับครูได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ
1, 2, 3, come on!
Come on, come on.